สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลย วันนี้เราพาเพื่อนๆพี่ๆนะมาดูสวนมะม่วงของเรา วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องต้นมะม่วงนะสวนมะม่วงของเราในพื้นที่สวนมะม่วงของเราก็จะมี 22 ไร่นะพี่ๆ22 ไร่ ก็จะมีทั้งน้ำดอกไม้สีทอง น้ำดอกไม้เบอร์4เนาะ ฟ้าลั่นแก้วขมิ้นเนาะโชคอนันต์คือตัดออกไปแล้วนะพี่ๆนะโชคอนันต์ตัดออกไปแล้ว ก็ตอนนี้กำลังเป็นช่อดอก ประมาณนี้ออกกันแบบทุกช่อเลยเนาะ ออกกันทุกช่อเลยในช่วงจังหวะนอกฤดูเนาะเราก็ทำเหมือนกันนะพี่ๆนะเราก็ทำเหมือนกัน แล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะในการทำนอกฤดูปีนี้ ปีที่แล้วก็ค่อนข้างเป็นที่พอใจเนาะแต่ว่าปีนี้ ค่อนข้างที่จะว่า ทำไปแล้วฝนมันตกเนาะฝนมันตกสู้ฝนมากๆเนาะ สู้ฝนแบบ เยอะเกินสู้ไม่ไหว <laughs> ฝนตกทุกวันเลยวันหนึ่งก็ 2-3 รอบเนาะแล้วก็ช่วงนี้อากาศดีมากๆ2 วันที่แล้วเนาะเมื่อวานกับเมื่อวานก่อนฝนก็ตก2 วันติดเลย แต่ไม่ตกแรงนะเพื่อนๆนะตกแบบปล่อยๆเนาะตกแบบปล่อยๆก็ช่อมะม่วงเนาะเดี๋ยวกลับกล้องให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะกลับกล้องให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าช่อมะม่วงของเรา ออกกันทุกช่อทุกกิ่ง แบบนี้เลยเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นต้นฟ้าลั่นเนาะต้นฟ้าลั่นต้นฟ้าลั่นใบเขาจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆว่า ต้นฟ้าลั่นใบเขาเป็นแบบไหน เนาะ วันนี้เราก็มาให้ฮอร์โมน ทั้งแปลงเลยเนาะ22 ไร่ของเรา ให้ทั้งแปลงเลย ช่อดอกเขาออกดีมากนะกับฟ้าลั่นของเราเนาะ ออกดีมากนี่ออกทุกช่อทุกกิ่งทุกยอดเลยนะเพื่อนๆนะ ออกแบบนี้เลย ออกแบบ <laughs> แล้วก็ตอนเราก็ให้ฮอร์โมนนะตอนนี้ก็รีบเร่งให้ฮอร์โมนเลยนะเพื่อนๆนะตอนเป็น ก้างปลาของเขาเนี่ยเขาต้องการ ฮอร์โมน นะเราก็อัดฮอร์โมนไปแล้วก็ ให้เป็นฮอร์โมนที่ว่า แบบว่าให้เขามีความ แข็งแกร่งเนาะขึ้นในตอนที่ดอกเขาบานนะเพื่อนๆแล้วก็ได้จับเม็ดเป็น ลูกที่สมบูรณ์นะเพื่อนๆนะลูกที่สมบูรณ์เนี่ยตอนก้างปลาเนี่ยต้องรีบอัดฮอร์โมนนะเพื่อนๆนะไม่ว่าแปลงไหนก็ตามนะเพื่อนๆ ต้องรีบอัดฮอร์โมนนะ อัดไปเลยนะเพื่อนๆนะไม่ต้องกลัว ถ้าเห็นดอกแล้วให้รีบอัดนะเพื่อนๆนะ ไม่ว่าแปลงไหนก็ฝากกันด้วยนะ <laughs> ก็เป็นเกร็ดความรู้เนาะกับ แล้วก็เชื้อราเนาะเชื้อราที่เราใช้สารป้องกันเชื้อราเดี๋ยวต้นนี้น้ำดอกไม้สีทองของเราก็ออกทุกยอดทุกช่อทุกกิ่งเหมือนกันเนาะ ย้อนแสงนิดนึงนะ นี่ ออกเหมือนกันเนาะออกเหมือนกัน ต้นนี้จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ช่วงเช้าแบบนี้เนาะ เราก็จะมาให้ ยาเชื้อราเนาะยาเชื้อราวันนี้ที่เราใช้ก็เป็น โพพิเนบนะเพื่อนๆนะโพพิเนบหรือแอนทาโคนะ โพพิเนบหรือแอนทาโค ชื่อสามัญของเขาก็คือโพพิเนบเนาะเพื่อนๆเนาะ ออกทุกช่อทุกยอดทุกกิ่งเลยนะเพื่อนๆยิ่งฟ้าลั่นนี่คือแบบว่านึกว่าต้นไม้เนาะรอเข้าบานก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนๆเห็นอีก ไม่ได้ลงวิดีโอยาวให้เพื่อนๆได้ดูประมาณ1 อาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะมารอบที่แล้วก็ลืมเอาโทรศัพท์มาก็เลยไม่ได้ลงให้เพื่อนๆดูเนาะ แบบต้นนี้เลย มะม่วงฟ้าลั่นวันนี้ก็บรรยากาศมืดครึ้มเนาะ มืดครึ้มครึ้มครึ้ม แต่ไม่มีฝนนะวันนี้ไม่มีฝน อากาศจะเย็นเนาะใครบานช่วงนี้จะดีมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ จับเม็ดได้อย่างดีเลยเนาะ จากช่วงที่แล้วที่เรา บานช่วงประมาณอย่างนี้เนาะ ก็ตอนนี้ก็เป็นลูกเล็กแล้วลูกเท่านี้แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ เท่าหัวโป้มือบ้างนิ้วก้อยบ้างเนาะ บรรยากาศดีทำให้ลูกมะม่วงเราติดผลดีนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูช่อดอกมะม่วงของเรา ว่ามันออกกันทุกช่อทุกกิ่งทุกยอดกันจริงๆเลยเนาะ แบบนี้เลย ยิ่งช่วงนี้นะแล้วยิ่งต้องให้ฮอร์โมนนะเพื่อนๆนะ ฮอร์โมนวันนี้ก็ใช้ ดีมิกเนาะดีมิก นี่ถ่ายต้นนี้ดีกว่าต้นนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะเพื่อนๆนะเป็นน้ำดอกไม้สีทองเป็นมะม่วงที่ราคาแพงที่สุดนะ เมื่อได้ผลผลิตเนาะ กิโลกรัมตอนนี้อยู่ที่หลักร้อยเลยต่อกิโลกรัมนะ หลักร้อยเลยใครได้ขายคือร่ำรวยกันนะใครได้ขายคือร่ำรวยแต่ว่า มีมากมีน้อยก็แล้วแต่สวนนะเพื่อนๆนะ มีมากมีน้อยก็แล้วแต่สวนก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู สวนมะม่วงของเราเนาะ ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ไม่มีสารเคมีเนาะก็จะมีแบบฮอร์โมนเนาะฮอร์โมนแล้วก็ยาเชื้อราป้องกันเชื้อราให้กับ ช่อดอกของเขาเนาะแล้วก็ผลเล็กของเขานั่นแหละเราก็มาให้ ฮอร์โมนแล้วก็เชื้อรา ผสมกันเนาะ เรียกศัพท์ของเขาก็คือยาเชื้อรา ยาเชื้อราของเราใช้วันนี้คือแอนทาโคหรือโพพิเนบนะชื่อสามัญคือโพพิเนบเพื่อนๆนะ แล้วก็ฮอร์โมนที่เราใช้วันนี้คือ ธาตุอาหารรวมนะธาตุอาหารรวม8อย่างนะเพื่อนๆนะธาตุอาหารรวม8อย่าง8ชนิดอยู่ใน ซองเดียวเนาะ เราจะใช้อยู่ที่400กรัม ต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะ400กรัมต่อน้ำ 1,000 ลิตร จะมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียม อะไรบ้างอะ เยอะแยะไปหมดเนาะ สังกะสี โมลิบดีนัมอะไรก็ เราจำไม่ค่อยถนัดนะเพื่อนๆนะต้องไปอ่านดู เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะตอนหลังคลิปตอนจบคลิปเราจะถ่ายเพื่อนๆดูว่าครั้งนี้เนาะเราใช้อะไร เป็นการฉีดพ่น ในวันนี้วันที่13ธันวาคมเนาะ เราจะถ่ายไปให้เพื่อนๆดูว่าเราใช้ตัวไหนบ้างนะแล้วก็หากเพื่อนๆอยากใช้ตามก็ สามารถไปซื้อได้เนาะ ตามช่องทางต่างๆนะเพื่อนๆนะที่เขาได้เอาลงขายในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะเพื่อนๆนะในLazada อะไรเช่นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าสารอาหารรวมของเรามีอะไรกันบ้างนะเพื่อนๆนะ ว่าสารอาหารรวมของเรามีอะไรกันบ้างก็มีอยู่8ชนิดเลย เวลาเราให้ฮอร์โมนพืชนะเพื่อนๆนะเวลาเราให้ฮอร์โมนพืชก็แนะนำว่าให้เป็นธาตุอาหารรวมให้ได้เยอะๆนะเพื่อนๆนะให้ได้เยอะๆเพราะว่า ต้นไม้เราอะต้นไม้ของเราน่าจะขาดสารอาหาร สารอาหารรวมเนาะ8ชนิดเนาะ เราอัดไปเลยช่วงดอกแบบนี้นะเพื่อนๆนะอัดดอกแบบนี้ ต้องรีบอัดนะเพื่อนๆนะมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้ง <laughs> มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งช่วงดอกเนี่ย เพราะว่าเราจะได้ผลผลิตก็เมื่อเขามีดอกนี่แหละเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังสูบน้ำถังที่2อยู่นะเพื่อนๆนะถังแรกเราฉีดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนาะกับ แปลงด้านบนเนาะเดี๋ยวเรามาลงแปลงด้านล่างที่เราถ่ายทำอยู่ตอนนี้เนาะแปลงด้านล่างที่เราถ่ายทำอยู่ตอนนี้ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนาะต้นนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูน้ำก่อนว่า สูบเต็มถังหรือยังเนาะ ถังนี้อาจจะสูบไม่เต็มนะเพื่อนๆนะ ตรงนี้เป็นสวนนะพี่ๆเดี๋ยวไปดูก่อน เป็นบ้านสวนเนาะ ก็จะมีต้นทุเรียนด้วยนะเพื่อนๆเนาะ มีต้นทุเรียน ต้นเงาะต้นมังคุดนะ ต้นกล้วย มะละกอ น้ำสูบไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวดูก่อนเนาะ ก็ตอนนี้สูบน้ำได้ 800 ลิตรแล้วพอแล้วเนาะ <laughs> อาจจะเกินด้วยซ้ำนะเพื่อนๆนะ พอแล้วนะจ๊ะ ก็แบบนี้เลยรถฉีดพ่นสารเคมีของเรานะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะไปปิด ตัว เครื่องสูบน้ำของเราก่อน อันนี้ต้นทุเรียนนะเพื่อนๆนะเห็นไหม ที่มีสปริงเกอร์อยู่เนาะ ก็ขอบสระนี่จะเป็นต้นทุเรียนแล้วก็ต้น มะยงชิดนะเดี๋ยวปิดเครื่องก่อน ตรงนี้คือเครื่องบิ๊กสูบน้ำของเรานะเพื่อนๆนะ ปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ เรียบร้อย แบบนี้เลยทำบ้านให้เรียบร้อย <laughs> เวลาฝนตกจะได้ไม่เปียกเนาะกับเครื่องบิ๊กสูบน้ำของเรา ในสวนเราจะมีสระน้ำอยู่ที่3สระเลยนะเพื่อนๆนะ อยู่ถึง3สระเลย ตรงนี้หนึ่งนะตรงที่ใช้สูบน้ำ ตรงที่ใช้สูบน้ำเข้าไปที่ รถพ่นยา1สระแล้วก็บ้านด้านในอีก1สระเนาะแล้วก็ คลองเล็กอีก1สระ นะเพื่อนๆนะมีจำนวน3นะ กับต้นทุเรียนต้นนี้นะเพื่อนๆนะ ต้นคู่เนาะน้าชายปลูกไว้ต้นคู่เนาะ อ่ะวันนี้เรามาคุยเรื่องมะม่วงกันนะ ไม่คุยเรื่องทุเรียนเนาะวันนี้ แล้วก็จะ พาเพื่อนๆมาดู รถที่เราใช้พ่นสารเคมีนะเพื่อนๆนะ รถที่เราใช้พ่นสารเคมีเป็นหน้าตาแบบไหน เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆเป็นรถไถอยู่ด้านหน้านะ เป็นรถไถอยู่ด้านหน้าแล้วเราก็ติดปั๊มไว้ด้านหลังตรงนี้นะ แล้วก็ทางหญ้าเนาะ ตัว แอร์บัสตัวพ่นนะ ก็สูบน้ำใส่ถังใช่ไหมผสมยาอยู่ในนี้ผสมยาเสร็จตัวปั๊มนั้น ดูด ตัวปั๊มนะ ดูดน้ำจากตัวถังแล้วก็ส่งไปที่ สายพ่นด้านหลังตรงนี้ เขาก็จะพุ่งของเขาเองเนาะเป็น ฝักบัวเลยเนาะเป็นฝักบัวเลย ก็เวลาพ่นสารเคมีนะเพื่อนๆนะ กันเนาะ สำหรับการพ่นสารเคมีนะเพื่อนๆนะ ทางเราจะใช้แบบอย่างนี้ ใช้หมวกกันน็อก ใช้หมวกกันน็อกแบบนี้เนาะใส่ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมหน้าตัวนี้ ใช้ผ้าคลุมหน้าตัวนี้ แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกทับอีกทีนะ เพราะอะไรรู้ไหม เวลา ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนหรือว่าสารเคมี ยาป้องกันเชื้อราบ้าง ยาป้องกันแมลงบ้างเนาะเขามีความเป็นกรดนะพี่ๆนะเขามีความเป็นกรด เราก็เลยจำเป็นว่า ใส่ตัวนี้ยังไม่พอนะ คนแถวบ้านเนาะชอบใส่กันแค่เสื้อคลุมหน้าอย่างเดียวเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ ไม่ค่อยป้องกันดวงตาเนาะเราก็เลยมาใส่หมวกกันน็อกด้วยนะเพื่อนๆนะใส่หมวกกันน็อกเข้าไปด้วยนะเพื่อนๆ ใส่ไปด้วย เพราะว่า หมวกกันน็อกเรามีหน้ากากตรงนี้นะ ทำให้ดวงตาเราไม่ได้สัมผัส กับสารเคมี นะเพื่อนๆนะ ดวงตาเราก็จะ ไม่สูญเสียอะไรประสาทเซลล์อะไรของเขาอะเนาะ ไม่กระทบกับสารเคมี ก็แนะนำกันไปเนาะเวลาการพ่นสารเคมีหรือให้ฮอร์โมนก็ใส่หมวกกันน็อกเนาะหรือหาแว่นตา ใหญ่ๆมาใส่ก็ได้นะ <laughs> แต่เราไม่ถนัดเนาะเราถนัดแบบนี้ใส่หมวกกันน็อกดีกว่าเนาะ เพราะว่าขับมอไซค์บ่อยก็ใส่หมวกกันน็อกถือว่าสนุกดี <laughs> ขับรถไถใส่หมวกกันน็อกแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะ ขับรถไถใส่หมวกกันน็อกแบบนี้เลย นี่ ก็สวนอยู่ที่ อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกเนาะอยู่เขตตำบลไทรย้อยนะ อยู่เขตตำบลไทรย้อย เนื้อที่ในการปลูกมะม่วงของเรา มีอยู่ 22 ไร่นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูช่วงหน้าสวนไปถึงท้ายสวนนู่น มันคือยาวมากๆนะเพื่อนๆ ยาวมากๆ บางทีขี้เกียจเดินเราต้องใช้รถ เดี๋ยวกลับให้ดู นู่นมันนู่นจริงๆนะ นู่นเห็น ต้นไม้ที่ สูงกว่าต้นมะม่วงไหม คือตรงนั้นเลยคือสุดแดนแล้ว เนาะ นู่นจริงๆ บางทีนี่เดินจนเหนื่อยนะเพื่อนๆนะ เดินจนเหนื่อยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะว่า อยู่ท้ายคลิปนะท้ายคลิปเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้เราใช้ฮอร์โมนตัวไหนไปบ้างเนาะยาเชื้อราตัวไหนไปบ้างนะ วันนี้ไม่มียาป้องกันแมลงนะไม่ได้ใส่เพราะว่า ฉีดป้องกันแมลงเราจะฉีดช่วงเช้านะช่วงเย็นช่วงเช้าเราจะเป็นฮอร์โมนกับเชื้อรานะเพื่อนๆนะ ช่วงเย็นจะเป็น ยาฆ่าแมลงเนาะ เราก็จะไม่เมคนะเพื่อนๆนะ เวลามาบอกคุยกับเพื่อนๆเราจะไม่เมค ว่าเรา ใช้ตัวนี้แล้วดี หรือใช้ตัวนี้แล้วไม่ดีนะเพื่อนๆนะ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะ เพราะว่าเมคไปไม่ดีเนาะ เอาแค่ยอดวิวไม่ดีแน่นอนเนาะ เดี๋ยวจะลงท้ายคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูว่า เราใช้อะไรวันนี้นะ เดี๋ยวไปผสมยาก่อน ไปผสมยาเสร็จแล้วจะถ่ายลงเลยนะเพื่อนๆนะ ไป เดี๋ยวเข้าไปด้านในบ้าน บ้านเราอยู่ด้านในอีกหนึ่งหลังนะ ตรงนี้คือบ้านน้าชายเนาะ บ้านข้างในคือบ้านสวนของเรานะเพื่อนๆนะ ไป เดี๋ยวเราไปผสมยากันก่อนเนาะ